สวัสดีจ้าพี่น้อง พาเลาะสวนมื้อนี้ มื้อนี้เลาะฝั่งทางกระเทียมอยู่จ้ะพี่น้อง เลาะสวนเนาะ มึงแน่จ้ะพี่น้อง ได้แนวไอ้ถากหญ้าดีเนาะจ้ะ ได้แนวถากหญ้า อุปกรณ์ทำความสะอาด ก็มาถากหญ้าออกให้ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง ต้นบลูเบอร์รี่ ที่เอามาปลูก มีอยู่ 11 ต้น ต้นนี้เป็นลูก เพราะว่ามันเป็นลูกบ่หลาย แม่ทิพย์ก็เลยว่าสิบ่ไอ้นั่นจ้ะ สิบ่ไอ้กางไอ้เน็ตแม่จ้ะพี่น้อง ตาข่ายสำหรับกันนกแม่จ้ะ สิกางดีหรือบ่กางดี จั่งว่าแม่ทิพย์ว่า เพราะว่า ปีนี้เขาเพิ่งลงหลุมใหม่ เขาเพิ่งจะลงดินเนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาจะ แม่ทิพย์คิดว่าคือสิบ่เป็นดอกจ้ะ คือสิบ่เป็นดอก คือสิเซาแล้วล่ะจ้ะ มันก็มีลูกอยู่จ้ะ แต่ว่าหังบ่หลายนะ เพราะว่ามันเพิ่ง โอ้ย มื้อนี้ ตัวนี้เป็นไอ้นั่นเด้อพี่น้องนี่ เมือกของไอ้ตัวทาก ตัวทากนี่ กินไปทั่วเด้จ้ะพี่น้อง กินไปทั่วมึง นี่ มันก็มีสุต้นจ้ะพี่น้อง ลูกเขาอะจ้ะ มึงเสีย นี่เขากำลังเป็นลูกน้อย แม่ทิพย์ถางหญ้าออกมาเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ เนี่ย เพราะว่าได้แนวทางดีนะ เฮ็ดง่ายก็เลยเฮ็ด นี่ เห็นบ่จ้ะ มีต้นนี่หลายแน่จ้ะพี่น้อง ต้นบลูเบอร์รี่แม่จ้ะ หลายแน่จักหน่อย นี่ อาจจะกางอยู่ หั่งบ่แน่ใจคือกัน บัดนี้ไอ้นี่แม่ทิพย์ก็กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง กำลังงาม ต้นซูกินี่แม่จ้ะพี่น้อง เป็นบวบฝรั่งแม่จ้ะ นี่ กำลังงามเลย นี่จ้ะ เพราะว่าอากาศเริ่มอุ่น เริ่มมีแดดนะ ก็เลยประมาณนั้นจ้ะ เลาะต่อกระเทียม มาเก็บดอกออก นี่จ้ะ มาเก็บดอกออก เพราะว่าให้เขาแบบลงหัวนะจ้ะพี่น้อง มาหักหักหักดอกเขาออกหมดเลย ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันได้หักจ้ะพี่น้อง เนี่ย แม่ทิพย์ยังบ่ทันได้หักตัวนี้ แม่นไปหมดแล้วจ้ะ บัดนี้ก็สิขึ้น กำลังเป็นเกี่ยว มึงพี่น้อง เขากำลังเป็นเกี่ยว พุ้นนะ แม่นไปหมดจ้ะ เลาะต่อ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นี่แม่ทิพย์ก็เพิ่งมาเอาหญ้าออกเนาะจ้ะเนาะ ก็เพิ่งเห็นต้นหอม เนี่ยกำลังจะลงหัวคือกันจ้ะพี่น้อง เพราะหอมหัวใหญ่นี่ก็เลย บัดนี้ก็ ตัวนี้เป็นไอ้นั่นจ้ะ ผักกาดห่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าหังมันบ่ห่อ เพราะว่าอันต้นเขามันแก่แล้วนะ เขาก็ขึ้นดอกเนาะจ้ะเนาะ เขาบ่ห่อนี่กำลังเริ่ม หญ้าเริ่มขึ้น แม่ทิพย์สิมาเก็บ หักยอด ยอด ยอดเขาออก ไปลวกจิ้มน้ำพริก กินกับขนมจีนส้มตำ เนี่ย คือว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าอันเขาแก่เขานี่แล้ว ตอนแม่ทิพย์เอามาแยกมาลงในแปลงนี่ คือเขาแก่แล้วนะ เขาบ่สมบูรณ์ว่าซั่นเถาะจ้ะ กินดอกเขาแทน ตัวนี้เป็นผักกาดจ้ะพี่น้อง ผักกาดดอก แม่ทิพย์ว่านะ คอลีฟลาเวอร์นะจ๊ะ ที่เป็นหัวแหม หัวผักกาดนะจ๊ะ เนี่ย บัดนี้แม่ทิพย์เอาหญ้าออกแล้วแม่ทิพย์ก็เอาดินมาใส่ อ๋อ บ่แม่นดินจ้ะพี่น้อง ขี้เถ้า ขี้เถ้ามาใส่ ขี้เถ้านี่มันก็เป็นการบำรุงอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันอยู่บ้านแม่ลาวก็เวลาลาวเฮ็ด เอาขี้เถ้าออกจากเตาเผาเตาหยัง คือเตานึ่งข้าวจั่งซี้ ลาวก็เอาไปใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ใส่พวกต้นหมอกต้นไม้ พวกต้นผักต้นหยังซี้ เนี่ยจ้ะ ก็เฮ็ดเอามาใส่คือกัน ไปต่อจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเด้อพี่น้องนี่ กำลังขึ้น กำลังงาม ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้แม่ทิพย์ใส่ยังบ่ทันแล้วจ้ะ ตัวนี้ก็เอาดิน เอาไอ้หญ้าออกคือกัน เห็นบ่จ้ะ เทิงข้างๆ นี่ก็สิได้ตัดเด้จ้ะพี่น้อง คันบ่ตัดเดี๋ยวนี้ขึ้นหลายกว่าเก่านะ กำลังจะเป็นดอกอยู่แล้วนี่ พวกหญ้าจ้ะ นี่ก็สิได้เอา มีขี้เถ้าเหลืออยู่ แต่ว่าแม่ทิพย์เฮ็ดบ่ทันแล้ว ฝนมันตก ก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อนะ สิเอามาใส่คือกัน เป็นกะหล่ำสีม่วงจ้ะพี่น้อง กะหล่ำสีม่วง เบิ่งต้นเขา เป็นจั่งซี้ซุปีจ้ะ บ่ใค่เป็น เพราะว่าบ่ใค่ฮ้อนแหมจ้ะพี่น้อง คันห่อก็โดน โดนแล้วก็มันเป็นต้นบ่สมบูรณ์ แม่ทิพย์ว่า หรือมันเป็นพันธุ์ของเขา มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็สิไปห่อตามหลังตอนเฒ่าแล้วอิหยังประมาณนี้แหมจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย จั่งซี้แหละจ้ะ ต้นสูงกี่เด้ขึ้นไป ปกติกะหล่ำมันก็จะห่อเนาะจ้ะเนาะ ต้นเตี้ยๆ ห่อๆ นี่บ่แม่นจ้ะพี่น้อง กะหล่ำสีม่วงเป็นจั่งซี้ตลอดทุกปี สิเปลี่ยนพันธุ์อยู่จ้ะ สิลองเปลี่ยนพันธุ์เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะ เพราะว่ามันบ่ค่อยห่อ แต่ว่าตัวนี้ นี่พี่น้อง ตัวนี้เริ่มเห็นดอกแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มเห็น ต้นก็บ่ค่อยงามคือกัน เป็นที่อากาศได้จ้ะ มีเพิ่งมื้อนี้มีแดดจ้ะพี่น้อง มันแล้วแต่แหมจ้ะ แดดบ่ค่อยเต็มที่ให้เขา พืชผักก็เลยบ่ค่อยงาม ตัวนี้ก็เอาขี้เถ้าใส่แล้วคือกัน แล้วก็เป็นไอ้นั่นจ้ะ บรอกโคลี บรอกโคลีเห็นหัวขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง แต่หังบ่ฮู้ว่าบรอกโคลีอะจ้ะ ตัวนี้ เอาขี้เถ้าใส่สิมึงอะนะ แม่ทิพย์สิมึงว่าเขาจะฟื้นโตเร็วบ่ ใส่ขี้เถ้าไปนี่จ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เห็นหัวอยู่ประมาณหลายต้นเติบอยู่จ้ะ ประมาณหนึ่ง สอง ประมาณหกเจ็ดต้นจ้ะ ที่เห็นหัวสอดออกมาเนาะจ้ะเนาะ ต้นบรอกโคลีจ้ะ เนี่ย ไปต่อ มึงเนี่ย ต้นนี้คือกันเด้อพี่น้อง ต้นนี้เป็นกะหล่ำจ้ะ กะหล่ำนี่ก็คือกันพี่น้อง มึงเนี่ย บ่ค่อยงามปีนี้ผัก แม่ทิพย์ถึงได้ว่าผักแม่ทิพย์บ่ค่อยงาม แล้วเขาอยู่ฝั่งทางนี้น่ะ บ่ค่อยได้บำรุงพร้อมเลยจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์บ่ค่อยได้มาบำรุง บ่ค่อยได้มาสนใจ เพราะว่าเขา แม่ทิพย์สิอยู่แต่ฝั่งทางกรีนเฮาส์แหมจ้ะ สิบ่ค่อยได้มาบำรุงทางนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย ผักสิอยู่ประมาณนี้ บัดทีนี้อากาศมันบ่เป็นใจ อากาศมันแบบว่ามันมีแต่หนาวอย่างเดียว ที่จริงเขาชอบอากาศหนาวนะจ๊ะ แต่ว่าอากาศหนาว แต่ว่าหังบ่มีแดดนะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง หนาวซื่อๆ แต่ว่าบ่มีแดดมีหยัง มันก็เลยอยู่จั่งซี้จ้ะ มันหนาวมันก็ต้องมีแดดพร้อมจั่งซี้นะ มันจั่งสิเฮ็ดให้เขาแบบว่าขึ้นดีเนาะ แต่ว่านี่มันบ่มีแดดนะจ้ะ บ่ค่อยมีแดดจ้ะพี่น้อง ถ้ามีแดดมันก็ขึ้นเร็ว เนี่ยจ้ะ พามึงคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ บางต้นเขาสมบูรณ์เขาก็ขึ้น เนี่ย เริ่มเห็นดอกแล้ว เห็นไหมจ้ะ บรอกโคลีจ้ะ จั่งซั้น เริ่มเห็นแล้ว เห็นหลายต้นเลยจ้ะ ต้นที่เขาสมบูรณ์ เขาใหญ่ เขาสูงขึ้นนะจ้ะ ปกติซุปีนะแม่ทิพย์ปลูกนั่นจะใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยจ้ะ บรอกโคลีนี่ แต่ว่าปีนี้นะกระแด้ง <laughs> เป็นกระแด้งอยู่ บ่ค่อยได้บำรุงเขาปานใด อีกอย่างอากาศมันก็บ่เป็นใจ พอสิแบบว่าสิเร่งการเจริญเติบโตของเขาปานใด อากาศบ่ค่อยมีแดด ปัญหาคือบ่ค่อยมีแดดจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงนี้คือแดดน้อย มีแดดมื้อหนึ่งบ่มีสามมื้อ มื้ออื่นบ่มีอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นฝนตกอีกแล้ว นี่จ้ะ ฝนตกพุ้นน่ะไปจนฮอดเป็นอาทิตย์จ้ะพี่น้อง กะครึ้มเป็นอาทิตย์นะจ้ะ อีก เนี่ยจ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้พืชผักบ่ค่อยขึ้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีแดด อากาศมันเย็นดีอยู่ เขามักอากาศเย็นแม่นบ่จ้ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีแสงแดดพร้อมนะ แต่ว่านี่แดดมันบ่ค่อยมีจ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาแบบ ไม่ค่อยที่จะเจริญเติบโตเท่าไหร่ นี่จ้ะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์ บ๊ายบาย